สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีอีกแล้วนะครับ สดชื่นมีความสุขครับ ตื่นเช้ามาเห็น บอนสีเราเติบโตนะครับ ก็ เนี่ยครับ ตู้จริงๆ ตู้มันใหญ่นะครับ แต่บอนสีมันโตครับ เริ่มโต น้องเลยเริ่มแออัดนิดหน่อยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า บอนสีอ่ะ เหมือนแบบช่วยให้ผมหลุดพ้นออกมาจากอีกโลกหนึ่งนะครับ คือตอนแรกครับ ผมอะ เป็นแบบ เหมือนเป็นโรคซึมเศร้าอะครับ เกือบๆจะเป็นโรคซึมเศร้าเนาะ เพราะว่า เหมือนมีอาการเริ่มแรกอะครับ ต้องไปหาหมอ ไปปรึกษาหมอนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นทำงานหนักมากนะครับ ทำงานแบบ ไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีวันหยุดนะครับ เพราะว่า ผมทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะครับ เปิดธุรกิจส่วนตัว อยู่ในห้างสรรพสินค้านะครับ ก็เราก็จะไม่มีวันหยุด ถ้าเราจะหยุดปิดร้านเราต้องหาจ้างคนมานะครับ มาเฝ้าร้านเราแทน ซึ่งเราทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันร้านมัน คือคือคนมาเฝ้าแทนอ่ะ ยากนะครับ คือผมอ่ะ เกือบเป็นโรคซึมเศร้า <laughs> เกือบเลยนะครับ เพราะว่าต้องไปหาหมอแล้วก็ ช่วงนั้นรู้สึกเหมือนแบบ ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากไปไหนครับ เก็บตัวอยู่ในห้องเบื่อ ไม่อยากคุยกับคนนะครับ ไม่อยากเจอใครเลย ทีเนี้ยผมไปปรึกษาหมอ หมอเลยบอกลองหากิจกรรมทำดูนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรอะครับ ก็เลย เปิด เฟซบุ๊ก แล้วเจอ เอ่อ เพจเพจหนึ่งนะครับ เขาประกาศขายบอนสีอะครับ แล้วมันสวยมากครับทุกคน เพื่อนๆพี่ๆครับ ผมก็เลยเอะใจ เอ๊ะ ปรึกษากับแฟนว่า เฮ้ย เราลองซื้อบอนสีมาเลี้ยงดูไหม แฟนก็บอกว่าลองเลยนะครับ เอาสีนะครับ ผมก็เลยซื้อนะครับ สตรอเบอรี่สตาร์กับ นางไหมอะครับ เอามาเลี้ยงอะครับ เอามาเลี้ยงแล้วทีนี้ ไม่จบสิครับ <laughs> เปิดเข้าหลงเข้าไปในกลุ่มบอนสีนะครับ โอ้ทีนี้เจอนะครับ เจอบอนสีหลากหลายสายพันธุ์มาก โอ้ตัวนั้นก็สวย ตัวนี้ก็สวยนะครับ นี่แหละครับ จนนำพามาถึง <laughs> เอาตู้บอนสีลงนะครับ แล้วก็ พ่อก็ทำ <laughs> ทำโรงเรือนให้นะครับ เออ นี่แหละครับ คิดแล้วก็เออมีความสุขนะครับ ผมอะหายเลยนะครับ ตอนนี้ผมผมไม่ได้ทานยาไอ้โรคซึมเศร้าโรคเครียดอะไรนั่นแล้วนะครับ ไม่ได้ทานมา ตั้งแต่เลี้ยงบอนสีอะครับ ประมาณ สองสาม เดือน ไม่ได้ทานเลยนะครับ ก็ หายแล้วนะครับ รู้สึกว่าหายนะ อารมณ์ร่าเริงขึ้นกลับมาเป็นปกติ พูดคุยกับคนได้ปกติ แล้วก็สนุกสนานเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยลองทำ YouTube ดูนะครับ เผื่อ เผื่อเราจะเจอเพื่อนๆพี่ๆที่ชอบบอนสีเหมือนกับผมนะครับ ผมก็เลยลองทำ YouTube อยู่ ทำแรกๆ เอาลงไป คลิปแรกนี่คนดูสองคนนะ <laughs> ผู้ติด ผู้ติดตามมีสองคน มีแฟนผม แล้วก็ไปแอบเอาเครื่องแม่มากดนะครับ <laughs> เออ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำ YouTube แค่สองเดือนนะครับ โอ้โห ไม่คิดว่า เพื่อนๆพี่ๆจะให้การตอบรับ ตอบรับช่องผมดีขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามพันกว่าผ่านกด YouTube ได้ทุกอย่างแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห <laughs> บอนสีนี่ทำให้ผมแบบ มีชีวิตชีวา มีกำลังใจนะครับ มี อะไรหลายๆอย่างทำให้จิตใจเราดีขึ้นเยอะมาก เวลาไปทำงานก็รู้สึกว่านิ่งขึ้นนะครับ นิ่งขึ้น คุยกับลูกค้าได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จิตใจนี่ก็ติดอยู่ที่บอนสีนี่แหละ <laughs> ไม่อยากไปไหนครับ เพื่อนชวนไปสังสรรค์กินเหล้าก็ไม่ค่อยไปนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าติดบ้านนะครับ ติดบอนสีมาก แล้วก็ โรค โรคภัยไข้เจ็บ โรคโควิดก็เยอะนะครับ ก็บอนสีนี่ดีนะครับ ทำให้ เรา ห่างจากโลกได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเลิกงานเสร็จก็กลับบ้านเลยนะครับ ไม่ ไม่ไปไหนเลย นี่แหละครับ บอนสีนะครับ โอ้โห ผมไม่คิดเลยว่าเขาจะพาผมออกจาก โรคซึมเศร้าได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยเม้นสนุกสนานใต้คลิปนะครับ ผมตอบเพื่อนๆพี่ๆทุกคลิปเลยนะครับ ตอบ ตอบคอมเมนต์ทุกคลิปนะครับ สนุกสนานนะครับ ขอบคุณมากครับ เป็นมิตรภาพที่ดีมากนะครับ วงการบอนสีนะครับ สุดยอดครับ ใครที่ดูแวะมาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้เข้าวงการบอนสีรีบครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาทางออกไม่เจอนะ <laughs> นี่หลงอยู่ในดงบอนสี สองสามเดือนแล้ว โอ้นี่ครับ เต็มตู้แล้ว <laughs> เอาละครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีลาไปก่อนครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ มาพูดคุยเรื่องประสบการณ์ตัวเองนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนรักบอนสี คนชอบบอนสีทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง วันนี้สวัสดีครับ